ในวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการซูมเข้าซูมออกแบบนี้บน CapCut กัน รวมไปถึงวิธีการประยุกต์การใช้งานเทคนิคนี้กับการทำแอนิเมชันแบบพื้นฐานบน CapCut กันด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะเรียนรู้การใช้งาน CapCut เองไปคนเดียวเหงา ตอนนี้ก็มีกลุ่มให้เข้าไปร่วมเมาท์มอยปรึกษาปัญหาการใช้งาน CapCut ได้แล้ว ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปร่วมจอยได้ที่ใต้ด้านล่าง description เลย และสำหรับใครนะครับที่อยากจะ consult การใช้งาน CapCut แบบส่วนตัวกับปอ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ใต้ด้านล่าง description เหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้วิธีการซูมเข้าซูมออกบน CapCut กันดีกว่าครับ โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องมาเรียนรู้ก่อนที่เราจะไปซูมเข้าซูมออกในวิดีโอของเรากันนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า keyframe นั่นเองนะครับ คือเครื่องมือตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถพอตจุดได้นะว่าจะเอาจุดเนี้ยซูมเข้าหรือจุดนี้ซูมออกนะครับ อันนี้ก็คือหลักการของ keyframe นั่นเองนะ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะยังงงอยู่นะว่าเราจะใช้งาน keyframe ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เข้ามาที่โปรเจกต์ของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสมมติว่าเราจะซูมเข้าในวิดีโอนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่วิดีโอนี้ก่อน อ่าคลิกปุ๊บมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นในส่วนของแถบวิดีโอนะครับ ในส่วนนี้เนาะ แล้วแถบ Basic นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะฮะว่าตรง Transform เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ทางด้านหลังนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ Keyframe นั่นเอง และทุกตัวเลยนะครับ Scale ก็มี Position ก็มี Rotate ก็มีนะครับ Blend ก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่ามาทางแถบของ Audio บ้าง ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า Basic ก็จะมีในส่วนของ Keyframe เหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันมีแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ Keyframe ได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะประยุกต์ใช้ Keyframe ยังไง โดยการเรียนรู้จากการซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็กลับมาที่แท็บของวิดีโอก่อน ทีนี้เวลาที่เราจะซูมเข้าซูมออกเนี่ย แน่นอนว่าเราจะต้องใช้สเกลใช่ไหมครับ เพื่อที่จะซูมเข้าซูมออก ตอนนี้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราซูมเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเออ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ มันจะหมายความว่าเราซูมเข้าไปทั้งวิดีโอเลยนะครับ หมายความว่าทั้งวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นการซูมแบบนี้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซูมเฉพาะจุดเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาพอตจุดกันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราจะให้จุดแรกนะครับ มันเป็นการซูมประมาณนี้ก็คือเต็มวิดีโอนะครับ ก็พอจุดไปเลยนะครับ เพิ่มจุดของสเกลไป เพราะว่าสเกลเนี่ยเป็นตัวการใช่ไหมที่จะทำให้มันซูมเข้าหรือว่าซูมออกใช่ไหมครับ ก็พอจุดของสเกลไปเลย เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ทางด้านหน้าเห็นไหมครับ แต่ว่ามันหลบอยู่อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยขยับมาอีกนิดนึงนะครับ มาสักจุดนี้ละกันนะฮะ เพื่อที่จะพอจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปอ่าพอจุดไปเลยของสเกลนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปอ่าเอาประมาณนี้ละกัน อ่า เสร็จแล้วนะครับ ถ้าทุกคนมาลองเล่นวิดีโอดูนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะซูมเข้าแบบนี้แหละ เห็นไหม แล้วมันก็จะหยุดที่จุดสุดท้ายที่เราซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือไอเดียของการใช้ คีย์เฟรม เพื่อซูมเข้าไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ บางทีเนี่ยการซูมของเรามันอาจจะดูไม่ smooth นะครับ เราสามารถที่จะมาคลิกขวานะครับที่วิดีโอของเราเนาะ คลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Show Keyframe Animation นะครับ นี่เราก็จะได้ในส่วนนี้มานะครับ ให้เราคลิกที่ Scale นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้มันมีการซูมแบบนี้ใช่ไหมครับ คือเส้นมันจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ไปถึงซูมที่เรากำหนดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหมที่เรากำหนดไว้นะครับ ทีนี้เส้นมันจะเป็นแบบเส้นตรงๆนะ แต่ว่าเราต้องการให้มัน smooth ขึ้น เราสามารถที่จะมาใช้ในส่วนนี้ได้ครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่มันมีคำว่ากราฟขึ้นมานะครับ ให้มาคลิกที่ส่วนนี้ ทุกคนนะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยเนาะว่าอยากจะให้มัน smooth แบบไหน ในที่นี้นะครับ จะขอเลือกเป็น erase in ละกันนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ลองปรับดูนะฮะว่าชอบแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการจะซ่อนกล่องตัวนี้นะครับ ก็ให้มาคลิกขวาหนึ่งรอบ แล้วก็กดที่ Hide Keyframe Animation มันก็จะหายไปแล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับ ถนัดคีย์ลัดมากกว่า ก็มากดที่ Option K แล้วก็ Option K อีกรอบหนึ่งก็จะปิดไป อันนี้จะเป็นของ MacBook นะครับ แต่สำหรับใครเนี่ยที่ใช้ Windows มันก็จะเป็น Alt K นะครับ ก็กดแล้วมันก็จะเปิดได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้มาลองดูวิดีโอที่เราปรับความ smooth ของ Keyframe กันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กลับมาที่ทางด้านหน้า แล้วก็ลองกดเล่นดูปึ๊บลงมา อ่า จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากจะให้เฟรมของเราเนี่ยมัน smooth แล้วก็ช้าลงไปอีกนะครับ เราก็แค่ลาก คีย์เฟรมเนี่ยให้มาไกลขึ้นนะครับ มันก็จะช้าลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกันปึ๊บแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับ การใช้ คีย์เฟรม บน CapCut ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซูมเข้าซูมออก ปรับเสียงต่างๆนะครับ อยากจะให้เสียงมัน fade in fade out ตรงช่วงไหนก็สามารถที่จะใช้ คีย์เฟรม เข้าไปช่วยได้นะครับ หรือจะเอาไปใช้กับการปรับสีนะครับ อยากจะให้ช่วงนี้สีมัน fade ลงมา แล้วก็เด่นขึ้นยังไงก็ลองปรับดูนะครับ ก็ ลองเอา คีย์เฟรม ไปเล่นดูแล้วกัน เทคนิคการใช้งาน คีย์เฟรม เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันมากๆ ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้งานเทคนิค คีย์เฟรม เนี้ยร่วมกับการทำแอนิเมชันดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพ พี เอ็น จี เข้ามาในโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ ภาพ พี เอ็น จี ก็คือภาพที่มันไม่มีพื้นหลังนะครับ หรือว่าพื้นหลังโปร่งใสเนี่ย มันจะทำให้การทำแอนิเมชันเนี่ยมันดูสวยขึ้น แล้วก็ดูมีความแอนิเมชันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาได้เลย ทีนี้ครับ พอลากเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ขอลบในส่วนนี้ออกไปก่อนนะครับ วิดีโอนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะเอาภาพนะครับในส่วนของถนนท้องฟ้าแล้วก็รถเนี่ยเข้ามาประกอบกันนะครับ อ่ะ ก็ลากถนนเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เอาท้องฟ้าเข้ามา เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ ก็ปรับแต่ง อ่า สมมุติว่าอยากได้ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะเอารถเข้ามานั่นเอง อ่า รถก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ย่อขยายได้ตามต้องการเลยนะฮะ อยากจะให้รถมาอยู่ส่วนไหนนะครับ อ่า ประมาณนี้ละกัน ทีนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้วิดีโอของเราเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะค้างอยู่แบบนี้ใช่ปะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ คีย์เฟรม ทำแอนิเมชันอะไรเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา add คีย์เฟรม เพื่อทำแอนิเมชันให้กับถนนแล้วก็ท้องฟ้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปิดนะครับในส่วนของเฟรมรถไปก่อนนะ เราจะกดที่ตัว วี นะครับ เพื่อที่จะปิดไปก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขอตั้งค่า ratio สักหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอของเราไม่ได้เป็น สิบหกต่อเก้า เนาะ เวลาที่เราอยากจะเอาคลิปไปลง YouTube เนี่ยก็ตั้ง ratio ก่อนละกันนะครับ ให้เป็น สิบหกต่อเก้า เนาะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ถนนของเราเนี่ยมันก็จะเล็กลงแล้วใช่ปะเราก็ต้องขยายให้มันเต็มหน้าจอ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาโฟกัสที่ถนนกับในส่วนของท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสการทำแอนิเมชันที่ถนนกันก่อนเนาะ ก็ซูมเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาที่เราจะ plot keyframe เนี่ย ให้เรามาพลอตที่จุดสุดท้าย หรือภาพสุดท้ายที่เราต้องการกันก่อนนะครับ สมมุติว่าภาพสุดท้ายของเราเนี่ย ก็คือภาพนี้ เราอยากจะได้ภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาพลอตที่จุดสุดท้ายก่อนทั้งถนนแล้วก็ท้องฟ้าเลยนะครับ อ่ะ พลอตไปเลย พลอตไปที่ transform นะครับ เพราะว่า transform เนี่ยเขาจะรวมทั้ง scale position rotate ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราต้องการเนาะ อืม พลอตไปทั้งท้องฟ้าแล้วก็ถนนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราพลอตที่จุดสุดท้ายเรียบร้อยมาที่จุดแรกกันนะครับ ก็มาพลอตที่จุดแรกกันเลย อ่า ทีนี้จุดแรกเนี่ยเราจะต้องมาปรับนะครับในส่วนของสเกลแล้วก็ position กันสักนิดหนึ่งนะครับ อยากจะให้ถนนเนี่ยมันใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาเล็กนะครับ เวลาที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้เลยนะ เออ ก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็ลากลงไปทางด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปซ่อนตัวอยู่ทางด้านล่างนะครับ อ่า ทีนี้ทุกคนก็จะไม่เห็นแล้วใช่ปะเวลาที่ทุกคนไม่เห็นแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาคลิกที่ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ปรับสเกลของหน้าจอของเราให้มันเล็กลง เห็นไหม ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าภาพที่เราลากลงมาเนี่ยมันก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นกรอบแบบขาวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วเวลาที่เราเนี่ยอยากจะดูว่าเอ้ยแอนิเมชันที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองนะครับมาที่ในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลากดูได้นะว่าแอนิเมชันตอนนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอซูมกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมาทำในส่วนของท้องฟ้ากันนะครับ ท้องฟ้าก็เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาใหญ่ก่อนแล้วค่อยย่อลงมาเล็กลงนะครับ ก็มาที่จุดแรกของท้องฟ้าได้เลยนะครับ อันนี้เราอยู่ที่จุดแรกอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ขยายให้มันใหญ่ได้เลยนะครับ อืม แล้วก็ลากขึ้นไปทางด้านบนครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะซ่อนตัวเรียบร้อยละ เวลาที่เราเล่นแอนิเมชันนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบเห็นไหมครับ มันก็จะลงมาแบบนี้แล้วนะฮะ ส่วนใครนะครับที่อยากจะให้ท้องฟ้าลงมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็มาที่จุดสุดท้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ลากลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ให้มันดูแบบว่ามีความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ สมจริงมากขึ้น ก็ปรับได้นะครับ นี่อาจจะลงมาอีกก็ได้ อ่า เห็นไหม มันก็จะดูสมจริงมากขึ้นละนะครับ ทีนี้ลองมาดูแอนิเมชันอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะดูแบบเออสวยขึ้นนะครับ แล้วก็แอนิเมชันก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย นะลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเพิ่มนะครับในส่วนของความ smooth ของแอนิเมชันเนี่ย ก็สามารถที่จะมากดที่ Option K หรือว่า Alt K ได้นะครับ เพื่อที่จะมาปรับความ smooth ได้เนาะ ก็กดที่ Scale ได้เลยนะครับ แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้ความ smooth ของเราเนี่ยมันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนมาคลิกที่จุดสุดท้ายนะครับ เออมาเลือกที่จุดสุดท้ายแบบนี้ให้มันเป็นสีฟ้าๆนะครับ หลังจากนั้น ให้ทุกคนมาเลือกที่ตรงนี้ครับ กราฟนะฮะ แล้วก็เลือกในส่วนของกราฟนะครับที่เราต้องการอยากจะให้มัน smooth ได้เลยเนี่ยเขาเวลาที่เราเลือกนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวอย่างให้เราดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองเลือกดูอ่ะสมมติว่าเอาเป็นแบบ erase out แบบอันที่สองละกันนะครับ ก็เลือกเสร็จปุ๊บก็ปิดไป แล้วก็กดที่ Option K อีกรอบนึงนะครับ กลับมาที่ถนนนะครับ แล้วก็กดที่ Option K เพื่อที่จะมาเพิ่มนะครับในส่วนของกราฟได้เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มปุ๊บเห็นไหมก็จะดู smooth มากขึ้นละ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเพิ่มถนนกับท้องฟ้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราจะมาเพิ่มรถกันนะครับ ก็มากดที่ตัว V นะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นแสดงผลขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะให้รถเนี่ยมันพุ่งออกมานะครับทำยังไง อยากจะให้รถมันพุ่งออกมานะครับ ตอนนี้จุดสุดท้ายของถนนกับท้องฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาพอดจุดให้มันตรงกันนะครับ นี่ให้มาพอดที่ transform รถตอนนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้มันพุ่งออกมานะครับ เราก็อาจจะใช้สเกลเข้ามาช่วยนะครับ ก็คือทำให้มันเล็กแล้วก็ใหญ่ตอนสุดท้ายนะครับ คือภาพสุดท้ายเนี่ยเราอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ใหญ่อีกสักนิดนึงละกัน อ่า เอาประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าภาพสุดท้ายเนี่ยอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็พลอตที่จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายไว้ก่อน แล้วจุดแรกเนี่ยก็ให้เรานะครับกลับมาที่ตรงนี้แล้วก็มาพลอตที่ transform นะครับอ่าตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ keyframe ขึ้นมาแล้วเนาะ ทีนี้ให้สเกลของมันเนี่ยเล็กที่สุดไปเลยครับ อ่ะ เล็กแบบเล็กไปเลยแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันที่เราทำกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ฟึบ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้ว เออ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะให้รถเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาทีหลังจากท้องฟ้าแล้วก็ถนนขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาปรับ คีย์เฟรม ได้นะ คือตอนนี้ท้องฟ้ากับถนนเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมาใช่ป่ะในช่วงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเอารถโผล่ขึ้นมาหลังจากตรงนี้นะครับ ก็อาจจะปรับให้ในส่วนของรถเนี่ยมันขึ้นมาช้ากว่าแบบนี้นะครับ ลากมาเลยนะครับ ให้มันขึ้นมาหลังจากที่ท้องฟ้ากับถนนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เออ เหมือนโฆษณารถเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ตัดออกไปนะครับ เพราะว่ามันเกินออกมาเนาะ นี่เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะได้แอนิเมชันเรียบร้อยแล้ว เออ แล้วก็รถเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ความ smooth ได้เหมือนกันเนาะ ก็กดที่ Option K ครับ แล้วก็มาเลือกความ smooth ได้ว่าอยากจะให้มันขึ้นมาลักษณะไหนนะครับ เออ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ erase in อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ คีย์เฟรม ทำแอนิเมชันแล้วก็การซูมเข้าซูมออกต่างๆเนาะ ซึ่ง คีย์เฟรม เนี่ยทุกคนสามารถที่จะลองเอาไปประยุกต์ใช้งานให้หลากหลายได้เลยนะครับ คือมันมีหลากหลายฟีเจอร์มากๆ คือถ้าเกิดว่าใครใช้ คีย์เฟรม เป็นเนี่ยวิดีโอของเราจะดูแตกต่างจากคนอื่นแน่นอนนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้งาน คีย์เฟรม บน CapCut เพื่อซูมเข้าซูมออกหรือทำแอนิเมชันนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรเนี่ยกดติดตามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน